สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตาม Big Wing และ MrScale ทุกท่านนะครับ ทั้งในช่องทาง Facebook Fanpage และใน YouTube นะครับ เพื่อนๆที่ติดตามมาจาก YouTube นะครับ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ กดติดตามไปเลยนะครับ คลิปหน้าจะได้ไม่พลาด ผมตั้งใจทำคลิปที่เป็นความรู้นะครับ หรือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆ ได้อยากเล่นนะครับ กิจกรรม RC ที่อยู่ในประเทศไทย เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อแบตเตอรี่ลิโพนะครับ ซึ่งเป็นแบตที่ทุกกิจกรรม RC ต้องใช้ ไม่ว่าจะเป็นรถบังคับ เรือบังคับ เฮลิคอปเตอร์ เครื่องบิน แบตลิโพเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยค่อนข้างแพง สมัยเนี้ยเทคโนโลยีการผลิตดียิ่งขึ้น ก็ถูกลงนะครับ ทุกคนจับต้องได้ มีเพื่อนๆหลายคนนะครับ ที่ยังไม่เข้าใจรายละเอียดของแบตลิโพและใช้งานแบตเตอรี่อย่างผิดวิธีนะครับทำให้แบตเสื่อมเร็วบวมเร็วนะครับ ที่ผมจะมาพูดถึงในวันนี้นะครับ ยี่ห้อเนี่ยไม่สำคัญนะครับ สำคัญอยู่ที่ว่าการเลือกซื้อการใช้งานการเก็บรักษานะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ข้อแรกที่เราจะมาพูดถึงนะครับ ก็คือการเลือกซื้อแบตลิโพนะครับ ก่อนที่เราจะเลือกซื้อได้นะครับ เราก็ต้องอ่านค่าต่างๆ บนแบตเตอรี่ให้เป็นก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนๆนะครับ มันก็จะมีฉลากแบบนี้แหละครับ อย่างแรกนะครับก็คือ voltage นะครับ 7.4 โวลต์ ตัวนี้เป็นแบต 2 เซลล์นะครับจำไว้ว่าแบตลิโพ 1 เซลล์มีแรงดันไฟฟ้ามาตรฐานอยู่ที่ 3.7 โวลต์นะครับ พลิกมาดูด้านข้างนะครับ นี่ 3.7 โวลต์นะครับ เซลล์ที่ 1 3.7 โวลต์ เซลล์ที่ 2 ดังนั้นมันรวมกันบวกกันเลยนะครับ 7.4 โวลต์ ถ้าเป็นแบตเตอรี่ลิโพ 3 เซลล์ล่ะ มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เป็นแบต 3 ก้อนเล็กๆ มาแพ็คติดกัน ได้ความดันไฟฟ้าเท่ากับ 11.1 โวลต์ ส่วนค่าของมิลลิแอมแบตเตอรี่นะครับ ก็จะเป็นความจุของแบตเตอรี่นั้นๆนะครับ ยิ่งค่ามิลลิแอมสูง ก็จะยิ่งเล่นได้นานขึ้นนะครับ ค่า C เนี่ย ตัวนี้คือตัวดีเลยนะครับสำหรับแบตที่ไม่ค่อยมีคุณภาพนะครับ ในฉลากพิมพ์มา 60C แต่แบตจริงๆ แล้วจ่ายได้แค่ 15C นั่นแหละครับ ที่เขาเรียกว่าแบตมันไม่แรงครับ ค่า C ก็คือชาร์จแล้วก็ discharge rate นะครับ หมายความว่ากระแสที่เราสามารถดึงไฟเข้าไฟออกจากแบตเตอรี่เนี่ย มันเยอะมันน้อยแค่ไหนนะครับ ให้มองเป็นสายไฟนะครับ เส้นเล็กเส้นใหญ่แล้วกันจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ การมีสายไฟเส้นใหญ่นะครับ ก็จะเอาไปเลี้ยงเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ได้ดีนะครับ โดยที่สายไฟมันก็รองรับนะครับ ไม่ได้ร้อน แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีอยู่แค่ 10C นะครับ สายไฟเราเส้นเล็กกระปิดเดียว เวลาเราดึงไฟไปใช้นะครับ สายไฟก็จะมีอุณหภูมิสูงร้อนนะครับ เสี่ยงที่จะเกิดไฟไหม้ ซึ่งในกิจกรรม RC นะครับ ค่า C สูงๆนะครับจะใช้กับกิจกรรมที่กินไฟมากๆ อย่างเช่นเครื่องบินดักแฟน รถทัวริงนะครับ หรือว่าจะเป็นพวกเฮลิคอปเตอร์บังคับวิทยุนะครับ เราจะสังเกตได้ง่ายๆเลยว่าถ้าเกิดค่า C มันไม่พอเนี่ย เราเล่นเสร็จเนี่ยแบตมันจะร้อนจี๋เลยนะครับ อุณหภูมิมันจะสูงมาก ดังนั้นเนี่ยแบตที่อุณหภูมิสูงขนาดนั้นเนี่ยจะทำให้อายุการใช้งานของแบตสั้นลงด้วยนะครับ อีกหนึ่งเรื่องนะครับก็คือลักษณะของแบตเคสแข็ง ตัวนี้มีหน้าที่เหมือนเคสโทรศัพท์มือถือเลยนะครับ ก็คือปกป้องเซลล์แบตเตอรี่จากแรงกระแทก พวกแบตลิโพนะครับ เราไม่อยากให้มันไปกระแทกกับอะไรทั้งนั้นนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเกิดแบตเรามีรอยรั่วนะครับ มันมีโอกาสที่จะเกิดประกายไฟได้ง่าย ดังนั้นเวลามันเกิดประกายไฟนะครับ แล้วเพื่อนๆลองนึกดูว่าแบตเราจะอยู่ที่รถเราตลอดอย่างเงี้ย speed control มอเตอร์ servo มันก็จะไหม้ไปด้วยทั้งหมดนะครับ ดังนั้นแบตเคสแข็งจึงจำเป็นสำหรับกิจกรรม RC ที่เสี่ยงต่อการกระทบกระแทกนะครับ ผมจะยกตัวอย่างอีกหนึ่งกรณีนะครับ อย่างเช่นผมมีรีโมทตัวนี้นะครับ ผมอยากหาแบตลิโพเนี่ยมาใส่รีโมทตัวนี้ก่อนอื่นเราก็ต้องไปดูสเปคข้างกล่องนะครับ ตัวนี้ผมดูมาให้แล้วนะครับ รองรับแบตเตอรี่ลิโพ2ถึง4เซลล์ ซึ่งถือว่าเป็น range ที่กว้างนะ สภาพมันก็เน่าหน่อยนะครับ เพราะว่าอันนี้คือรีโมทที่เราใช้งานจริงๆนะครับ อีกหนึ่งอย่างก็คือปลั๊กนะครับ ตัวนี้นะครับรองรับปลั๊ก JST คำว่า JST ก็คือปลั๊กสีแดงเล็กนะครับ เราสามารถเสียบใช้งานกับซ็อกเก็ตตรงนี้ได้เลยนะครับ
สำหรับแบตที่เราจะต้องหามาใช้กับรีโมทตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นแบต 2 เซลล์ถึง 4 เซลล์นะครับ อย่างตัวที่ผมเอามายกตัวอย่างก็จะเป็นแบต 2 เซลล์นะครับ เรื่องขนาดก็สำคัญนะครับ ว่าจะนำเข้าไปในช่องได้หรือเปล่า เราก็ต้องดูดีๆนะครับ
นี่นะครับ ตอนนี้แบตเหลืออยู่ 7.4 โวลต์นะครับ ก็จริงๆ แล้วก็ควรนำไปชาร์จได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดเราจะใช้งานต่อ คนขายอาจจะวัดไฟมาให้ตอนที่เราซื้อแบตเตอรี่นะครับที่ร้าน เซลล์แรกได้ 3.7 เซลล์ที่ 2 ถ้ามันได้สัก 2.9 ไม่ควรซื้อนะครับ แบตก้อนนั้นถือว่าไม่ผ่าน เราต้องซื้อแบตที่มีแรงดันไฟฟ้าในแต่ละเซลล์ใกล้เคียงกันนะครับ โอเค เข้าหัวข้อที่ 2 จริงๆแล้วนะครับ สิ่งที่เราควรจะซื้อเพิ่มมาด้วยนะครับ คือ checker หรือว่าวัดแบตนะครับ คน RC เรียกกันว่าวัดแบต ขอยืมวัดแบตหน่อยนะครับ ก็คือตัวนี้ใช้ได้ตลอดชีพนะครับ ไม่ต้องซื้อหลายๆ ครั้งถ้าไม่หาย ลักษณะของสาย balance นะครับ ก็จะเชื่อมต่อไปแต่ละเซลล์ของแบตเตอรี่ มันก็จะบอกว่าเซลล์แรกมีแรงดันไฟฟ้าเท่าไหร่ เซลล์ที่ 2 มีแรงดันไฟฟ้าเท่าไหร่นะครับ ส่วนสายแดงดำมันก็จะรวมแรงดันไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับ วิธีการใช้แบตเตอรี่ checker หรือว่าวัดแบตนะครับ ผมจะต้องเสียบเข้าไป เมื่อเสียบไปแล้วนะครับ เรากดที่คำว่าเซลล์ เซลล์แรกนะครับอยู่ที่ 3.821 กดอีกทีนึง 3.819 นะครับถือว่าแรงดันไฟฟ้าใกล้เคียงกันนะครับแบตแบบนี้ถือว่าปกติ หลังจากนี้นะครับการใช้งานเราก็ต้องชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็มซะก่อนนะครับการชาร์จนะครับมันก็จะอยู่ที่เครื่องชาร์จแต่ละรุ่นว่ามันมีหน้าจอที่แตกต่างกันออกไปยังไงสมมุติว่าผมเลือกที่ชาร์จตัวนี้มาใช้นะครับเป็นเครื่องชาร์จขนาดเล็กกระทัดรัดยี่ห้อ Hot RC นะครับ ตัวนี้จะชาร์จผ่านพอร์ต balance หมายถึงว่าเราไม่ต้องไปเสียบสาย main ด้วยนะครับ เสียบแค่พอร์ต balance เนี่ย เครื่องมันจะชาร์จโดยอัตโนมัติเลย ถ้าสมมุติว่าแบตเต็มหน้าจอจะขึ้นว่า full ก็คือเราสามารถดึงออกมาใช้ได้เลยนะครับเครื่องไม่มีปุ่มอะไรเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกเครื่องหนึ่งที่ใช้ดีแล้วอีกอย่างหนึ่งเราจะไม่ตั้งค่าผิดพลาดแน่นอนนะครับเพราะมันไม่มีอะไรให้ตั้ง สมมุติว่าแบตของเราเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับผมนำไปเล่นกับรถบังคับสเกล รถบังคับสเกลเนี่ยมันไม่ค่อยกินแบตนะครับผมตั้งเวลาไว้ครึ่งชั่วโมงเลย ว่าเอ้ย ผมสามารถเล่นได้ครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงนี่คือเราต้องเล่นตลอดนะไม่ใช่ว่าเล่นแล้วไปกินข้าวครึ่งชั่วโมงกลับมาแบตมันก็จะเหลือเท่าเดิมนะครับ อันเนี้ยผมเล่นไปแล้วครึ่งชั่วโมงผมนำกลับมาเช็ค โอเคในกรณีที่ผมกลับมาจากการเล่นนะครับเล่นไปครึ่งชั่วโมงแล้วเอามาเช็คกับที่วัดแบต ได้ แรงดันประมาณเท่านี้นะครับสำหรับแบต3เซลล์นะครับก็ถือว่าโอเคนะใกล้เคียงถ้าเกิดเป็น 11.1 ก็ถือว่าก็พอดีนะครับ ไปดูแต่ละเซลล์นะครับ 3.786 เซลล์ที่2อยู่ที่ 3.783 3.783 นะครับอันนี้ถือว่าแรงดันค่อนข้างดีนะครับปกติ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปเล่นมาครึ่งชั่วโมง แรงดันไฟอยู่ที่ 3.1 3.2 นะครับหรือว่าเล่นจน เรากดคันเร่งไม่ไปแล้วนะครับรถเราตัดเครื่องบินเราตัด คือต้องล่อนลงโดยที่ไม่มีเครื่องนะครับ เรามาเช็คดูเฮ้ย 3.1 เว้ย คราวหน้าเนี่ยเราต้องลดระยะเวลาการเล่นนะครับคือมันจะไม่ตายตัวนะครับเพราะว่ารถแต่ละคันเครื่องบินแต่ละลำหรือว่าอุปกรณ์ RC ใดๆก็แล้วแต่มันจะกินไฟไม่เท่ากันนะครับ เมื่อกี้ผมยกตัวอย่างไปว่าเล่นรถไปครึ่งชั่วโมงนะครับ ถ้าเหลือ 3.7 โอเคแต่ถ้าเกิดเหลือ 3.1 แบตเตอรี่แพ็คต่อไปเราอาจจะลดระยะเวลามาเหลือสัก 20 นาทีพออย่าเล่นจนมันตัดแบตลิโพเนี่ยมันไม่เหมือนแบตเตอรี่ประเภทอื่นๆนะครับที่ต้องเล่นให้หมดจนเหลือ 0% แล้วก็กลับมาชาร์จให้เต็มเล่นใหม่ไม่ใช่นะครับมันต้องเล่นจนเหลือแค่ประมาณหนึ่งตอนนี้ผมว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะร้องอ๋อแล้วว่าเอ้ยทำไมแบต บวมเร็วจัง เพราะว่าเพื่อนๆหลายคนอาจจะใช้แบตผิดวิธีนะครับก็คือใช้จนมันหมด ไม่เหลือไฟเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้งานแบตเตอรี่นะครับ เพื่อนๆจำไว้ว่าเราใช้ได้เฉพาะ 3.7 ถึง 4.2 โวลต์นะครับต่อ 1 เซลล์ อย่าไปใช้งานต่ำกว่านี้นะครับ ถ้าต่ำกว่านี้ก็ควรจะลดระยะเวลาการเล่น เท่านั้นเองนะครับ โอเค ตอนนี้เรามาถึงข้อสุดท้ายนะครับ ที่เราต้องคำนึงถึงในการเก็บแบตเตอรี่ลิโพ การเก็บดูแลรักษาเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญสำหรับคนที่ นำแบตลิโพไปใช้นะครับ ต้องทำความเข้าใจว่าแบตลิโพห้ามเก็บแบตที่ชาร์จเต็มนะครับ เรื่องนี้เพื่อนๆหลายคนพลาดนะครับทำให้แบตเนี่ยบวมเร็ว พอกลับมาใช้งานอีกใช้ได้นะครับ แต่ว่าชาร์จแล้วรู้สึกว่ามันไม่เต็มสักทีนะครับ หรือมันเสื่อม ห้ามเก็บแบตเต็มนะครับ แบตที่ควรจะเก็บเซลล์หนึ่งควรจะอยู่ที่ 3.7 โวลต์ ถ้าสมมุติว่า มีเซลล์หนึ่ง 3.7 อีกเซลล์หนึ่ง 3.7 แต่อีกเซลล์หนึ่งอาจจะเป็น 3.2 นะครับ อันนี้คือเราอาจจะใช้งานมานานแล้วนะครับ ดังนั้นเราควรจะ balance ก่อนนะครับ ก่อนที่จะเก็บควรจะใช้โหมด storage แล้วก็ชาร์จด้วยการ balance นะครับ การ balance ก็คือการเสียบสาย balance ชาร์จด้วยนะครับ แล้วก็เสียบสายหลักด้วย เครื่องชาร์จมันก็จะทำงานชาร์จ มันจะเรียงไฟแต่ละก้อนนะครับ ให้มีความดันไฟฟ้าใกล้เคียงกัน เมื่อแต่ละเซลล์มันมีแรงดันไฟฟ้า 3.7 3.8 เนี่ย เราก็นำแบตเตอรี่ออกมาเก็บได้อย่างปลอดภัย การเก็บนะครับก็ควรจะเก็บในที่ที่ดีๆ อย่าเอาไปปนกับเครื่องมือที่แหลมคมหรือว่าของมีค่านะครับ เก็บไว้ใน safety bag นะครับ เดี๋ยวนี้ก็มีพวกกระเป๋าใส่แบตลิโพโดยเฉพาะนะครับ ใบหนึ่งไม่กี่ตังค์นะครับ ประมาณ 200-300 ก็ได้ใบใหญ่ๆแล้วนะครับ หรือว่าจะเป็นกล่องเหล็กที่เป็นของทหารนะครับ อันนั้นก็ได้เหมือนกัน โอเคเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับความรู้เกี่ยวกับแบตลิโพที่ผมนำมาแบ่งปันให้ อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ศึกษาให้ละเอียดจริงๆนะครับ เรื่องแบตลิโพเพราะว่า ก้อนหนึ่งมันอาจจะไม่ได้แพงมากนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราใช้งานผิดวิธีแล้ว เกิดประกายไฟขึ้นมา มันอาจจะเกิดความเสียหายได้มากกว่าตัวแบตเตอรี่ หรือว่าตัวกิจกรรม RC ที่เราใช้นะครับ อาจจะเสียหายไปถึงบ้านเรือนของท่านด้วย ดังนั้น ใช้แบตลิโพใช้อย่างระมัดระวังนะครับ ถ้าเพื่อนๆศึกษาทุกข้อ 3 ข้อนี้อย่างเข้าใจแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านจะใช้แบตลิโพได้อย่างมีประสิทธิภาพ นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามช่องของ MrScale ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ